ตามหา Honda Jazz เข้ามาอีกคันค่ะ ปี 2018 นะคะ 1.5 RS คันนี้นะคะ ขายในราคา 439,000 บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรุ่นตัวขาย รุ่นหายากสุดๆกันไปเลยนะคะ Honda Jazz รุ่นนี้นะคะ ลูกค้ารุ่น RS นะคะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่ง ตอนนี้เรามีเข้ามาแล้วนะคะ โปรขับฟรี 3 เดือนค่ะ ลูกค้าออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ขับฟรียาวๆ 3 เดือนไปเลยค่ะ ลูกค้าเริ่มผ่อนอีกทีหนึ่งโน่นเลยค่ะ ลูกค้า 3 เดือนค่ะ ผ่อนปีหน้านะคะ ใครที่สนใจ Honda Jazz คันนี้นะคะปรึกษาเอกสารก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ ลูกค้า ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 10,000 นะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ อายุงานขอ 6 เดือนขึ้นนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ สามารถจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท 1,000 บาทนะคะ ใครไม่สะดวกมานะคะ เตรียมเอกสารให้ครบค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้านนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่เราเลือกก็จะเลือกให้เข้ากับนะคะ ประวัติเครดิต และก็อาชีพเอกสารผู้เช่าซื้อนะคะ เข้าเกณฑ์เงื่อนไขธนาคารไหน เราก็จะเลือกไปธนาคารนั้นนะคะ ลูกค้า คันนี้ปี 2018 นะคะ 439,000 บาท ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะลูกค้าจะผ่อนประมาณ 7,000 นิดๆนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ให้เร็วให้ไวนะคะ Honda Jazz 1.5 นะคะ RS คันนี้เลยค่ะลูกค้า มาพร้อมกับสีเดิมโรงงานนะคะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วค่ะส่องให้ดูได้เลยนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าใสแจ๋วนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบรนด์ Honda อยู่กับคนไทยมายาวนานนะลูกค้า เป็นที่รู้จักกันดี แล้วก็ Honda Jazz เป็นรถตัวขายรุ่นหนึ่งเลยที่ใครๆก็ตามหาแล้วก็หายากสุดๆกันไปเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานยางใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะ รถเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจเช็คนะคะ เบื้องต้นโดยทีมช่างมืออาชีพนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็ครถให้ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ รถทุกคันผ่านการตรวจนะคะ Blue Inspection และชีเชอร์นะคะ 300 กว่าจุดนะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้นะคะในเว็บไซต์รถโดนใจค่ะลูกค้า รถ 5 ดาวแน่นอนค่ะ โครงสร้างรถคันรถนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบคันว่ารถคันนี้นะคะ สภาพสวยเดิมขนาดไหนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันค่ะลูกค้าใครที่ออกรถกับเซลเอไปนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ทุกคันค่ะ มีปัญหาเรารับผิดชอบซ่อมให้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ออกรถกับเราไปถ้าเกิดข้อผิดพลาดมีปัญหานะคะ เราซ่อมให้หมดนะคะนี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยปรึกษากันเข้ามาก่อนได้นะลูกค้านะปรึกษากันเข้ามาก่อนได้เลยนะจ๊ะ ทำอาชีพอะไรนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าค้าขายนะคะ ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายหมูทอดหมูปิ้ง ออกได้หมดเลยค่ะลูกค้าขอให้มีที่มารายได้จริงนะ ไล่มารอบคันกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้า แจ๊ส5ประตูนะคะ ตัว RS สวยๆ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอเลยค่ะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า นี่นะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ Honda Jazz นะคะ RS ปี 2018 ค่ะลูกค้า 439,000 บาทนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถปรึกษาเอกสารได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารถสวยเดิมขนาดไหนนะลูกค้านะ ให้ดูกันได้ค่ะ ก็คือใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ เบื้องต้นนะคะ มาดูรถกับเซลเอคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าใครมีเพื่อนเป็นช่างก็สามารถส่งช่างมาดูได้นะคะ หรือมีทีมงานเป็นช่างก็พามาดูได้ของเราขายรถสวยรถเดิมอยู่แล้วค่ะลูกค้าพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือชนมาเราไม่เอามาขายอยู่แล้วค่ะ เสียชื่อบริษัทนะคะพวกของเราขายรถเดิมเกรด A วิ่งน้อยใช้งานน้อยค่ะลูกค้า เปิดมาเลยจ้าขอบประตูกันก่อนเลย รถสวยเดิมไหมนะคะ ดูยังไงเบื้องต้นมาดูเม็ดอาร์คกันค่ะลูกค้า เม็ดอาร์คขอบประตูด้านขวาฝั่งคนขับ อาร์คเรียงตัวกลมสวยแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะไม่มีบิดเบี้ยวค่ะลูกค้าดูนะ ให้ดูได้เลยค่ะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยว เรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ หลักการดูรถเบื้องต้นเลยลูกค้าที่ความน้ำท่วมมาไหมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาดึงดูกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น หัวน็อตนะคะ หัวน็อต ประตูค่ะลูกค้า หัวน็อตฝาประตูนะคะ นี่เลยจ้ะ หัวน็อตเกลียวต้องไม่แตกนะคะ ประตูเดิมจะอยู่กับเราได้นานนะคะ ลูกค้า ประตูเดิมอยู่กับเราได้นานค่ะ ถ้าเกิดว่าประตูไม่เดิมนะคะ ใช้ไปนานๆสีตกสีแตกนะลูกค้านะ อันนี้ของเราก็คือเดิมๆจ้า มาดูด้านนี้กันต่อค่ะลูกค้า นี่ค่ะ สังเกตได้เลยว่าของเรานะคะ สภาพรถสวยเดิม อาร์คเดิมโรงงานไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ ใครที่ดูออนไลน์อยู่สามารถดูไปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ ไม่สะดวกพาช่างมาดูก็ดูพร้อม ๆ กับเซลล์เอได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ รูปภาพมากกว่านี้นะคะ ก็โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ สามารถให้ดูได้ทุกจุดนะคะ ถ่ายรูปไว้แล้วทุกมุมจ้า นี่นะคะลูกค้า นี่ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ผู้นั่งด้านซ้ายค่ะลูกค้า อาร์คสวยๆเดิมๆทุกจุดทุกบานบอกแล้วว่าเราขายรถเดิมเกรด A ไม่มีย้อมแมวค่ะ ตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วม เอามาคืนค่ะ รับซื้อคืน 100%เต็มจ้า ออกรถวันนี้นะคะ ขับฟรี 3 เดือนมาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นท่านใดที่สนใจจะมาออกรถนะคะ ทักได้เลยค่ะ ปรึกษาเอกสารก่อนเบื้องต้น 0945989256 นะจ๊ะ มาที่บานซ้ายนะคะ ผู้นั่งด้านซ้าย ดึงกันดูทุกบานทุกมุมกันไปเลยลูกค้า นี่เลยค่ะ บอกแล้วว่าสองด้านเดิมๆโรงงานไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนจ้า ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะจ๊ะ สวยกริบจ้ะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ วิ่งน้อยใช้งานน้อยเจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ หัวน็อตนะคะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะคะ แผ่นเพจหมายเลขเครื่องอะไรก็คือตรงปกทุกอย่างค่ะ นี่นะคะ ลูกค้า โดยเฉพาะภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตามมาชมภายในกันค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังเลยลูกค้าจ๋า Honda Jazz นะคะ คันนี้ได้เบาะหนังสีดำค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย3ก้านถุงลมนิรภัยมีให้นะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านซ้ายหน้าจอลูกค้าดูนะ ระบบแอร์ของเหลวต่างๆนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ test แอร์ให้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้เรียบร้อยเลยจ้ะ ขับไปเลยนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปี หรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เบาะตอนกลางนะคะ ลูกค้าพับเก็บได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดรอยเย็บรอยย่นนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลัง มาเลยจ้า นี่นะคะ ให้ดูด้านหลังของ Honda Jazz นะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับลูกค้าได้รถสวยเดิมนะคะ ฝาปิดด้านหลังหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ โช้คฝาปิดสภาพดีอยู่ค่ะลูกค้า มีถาดรองให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเผื่อใครซื้อกับข้าวก็คือสบายใจได้เลยค่ะลูกค้า นะคะ มีถาดเก็บน้ำให้ เบาะตอนกลางพับเก็บได้นะคะ เดินทางใกล้ๆอยากจะพักผ่อนเอนหลัง สามารถพับเบาะนอนหรือมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เดินทางใกล้ๆอยากจะให้ลูกนอน นะคะ ปู ผ้านวมได้เลยค่ะปิกนิกอะไรก็ได้ค่ะลูกค้า หรือใครอยากจะเอาไปขายของค้าขายนะคะ พับเบาะใส่ของได้เยอะเหมือนกันค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปในส่วนของ ห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อเลยจ้า มาเลยจ้ามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ รถนะคะ หัวน็อตโดนขยับมาไหมนะคะ รถชนมาโดนมาเขาดูยังไงนะคะ เบื้องต้นตามน้องเอมาดูนะ ได้เลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เล็งป้ายทะเบียนไว้ดีนะคะ ลูกค้าอ่ะด้านหน้าค่ะ หัวน็อตแก้มด้านหน้านะคะ ลูกค้า หัวน็อตแก้มด้านหน้า หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับค่ะลูกค้าได้รถสวยรถเดิมเกรด A แน่นอนนะจ๊ะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ ลูกค้าในส่วนของคานด้านหน้า ลูกค้าจะได้รถคานเดิมค่ะ คานเดิมนะคะ ของเราถ้าเกิดว่า เปลี่ยนอะไรมานะคะ ไม่เดิมเราไม่รับเข้าเราลูกค้าเอามาเทิร์นเราก็หาที่ออกให้นะคะ ไม่จอดเด็ดขาดค่ะอย่าว่าแต่พลิกคว่ำน้ำท่วมเลยลูกค้าขาคันไหนนะคะ เก็บสีมาทั้งแถบนะคะ เราก็ไม่เอามาจอดแล้วนะคะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาลูกค้าดูได้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ซูมให้ดูได้นะคะ สาเหตุที่ทำไมเราต้องเน้นของเดิมเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเกิดมีเปลี่ยนอะไรมาลูกค้า สีนะคะ จะอยู่กับเราไม่นานนะคะ สีจะแตกขึ้นสนิม นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รับเข้าอยู่แล้วมันเสียชื่อนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าที่จองออนไลน์ค่ะ เขาไม่เห็นรถนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านบางคนให้เอารถไปส่งถึงบ้าน ถ้าเกิดว่าเอารถไปส่งแล้วเขาดูรถเป็นนะคะ เขาไม่รับรถมันเสียเวลาทั้งคนขายและก็คนซื้อนะ เพราะว่าแบงก์กว่าจะไปจัดไฟแนนซ์เขาก็ต้องเดินทางไปไกลมีค่าใช้จ่าย ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของเรื่องรถนะคะ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะ สีเดิมโรงงานแต้มอยู่เลยค่ะ ลูกค้านี่นะคะ ซูมให้ดูได้นะคะ ทุกซอกทุกมุมค่ะ เครื่องเดิมนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะ วิ่งไปเลย 10,000 กิโลยาวๆค่ะ ลูกค้า ใครที่ออกรถกับเซลเอไปเดือนนี้นะคะ ยังมีโปรในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีหลังรับรถให้อีก1ครั้งนะคะ ลูกค้า ออกไปแล้วนะคะ วิ่งครบ 10,000 กิโลยกหูมาได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะฟรี การ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้นะคะ ออกรถกับเราไปนะคะ เข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เราจะไม่เก็บค่าแรงค่ะคิดแต่ค่าน้ำมันเครื่อง นะคะ แล้วก็ยังมีการ์ดช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ เรียกได้ว่ารถยกรถสไลด์เกิดเหตุฉุกเฉินทั้งหมดเคลื่อนไหวไม่ได้ ยกหูได้เลยค่ะ ไม่ต้องลงมาโบกรถนะคะ นั่งสวยๆอยู่บนรถได้เลยจ้า นี่นะคะ ลูกค้า โชว์รูมใหญ่นะคะ มี 4 สาขาทั่วประเทศค่ะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ สาขาสุราษฎร์เราจะมี 2 สาขาค่ะสี่แยกตาปานนะคะ กับสาขาสนามบินนะคะ เส้นตัดใหม่ไปสนามบินนั่นเองค่ะ สาขากรุงเทพนะคะ ก็จะอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาบุรีรัมย์อยู่โนนดินแดงค่ะลูกค้า ออกได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ยกเว้นภาคเหนือที่เรายังไม่มีนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ สาขาบุรีรัมย์อยากจะมาออกรถสาขาสุราษฎร์ก็ทำได้ สาขาสุราษฎร์อยากไปออกรถบุรีรัมย์ก็ทำได้นะคะ นัดรับได้ทุกสาขาค่ะลูกค้า นี่เลยจ้า เน้นรถสวยรถคุณภาพนะคะ โชว์รูมใหญ่ 4 สาขาทั่วประเทศมั่นใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ปรึกษาเอกสารเบื้องต้นนะคะ จองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท 1,000 บาทค่ะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยากได้รุ่นไหนสเปคไหนนะคะ ให้ดูได้เลยค่ะว่าโชว์รูมของเราเป็นศูนย์รวมรถมือ 2 เกรด A นะคะ พิกัดนี่เลยค่ะ มีให้เลือกทุกรุ่นทุกแบรนด์อยากผ่อนกี่บาทนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้เลยจ้ะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรตรงที่เบอร์ 0945989256 ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองวันนี้ออกรถเดือนนี้นะคะ โปรขับฟรี 3 เดือนค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทยนะคะ ผ่านแล้วถ้าไม่สะดวกมารับรถนะคะ ก็ให้เซเวส่งให้ถึงบันไดบ้านกันได้นะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะ RS คันนี้นะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ Honda ของเรามาเร็วไปเร็วมากลูกค้านะคะ แล้วก็บอกเลยว่ากว่าจะได้มาสักคันหนึ่งลูกค้า ใช้เวลาหายากมากนะคะ ถ้ารถไม่สวยไม่เดิมยอมไม่มีรถขายนะคะ วันนี้เราก็ได้มา2คันค่ะนะคะในส่วนของ Honda Jazz นะคะ ก็ไล่ให้ดูรอบคันกันไปแล้วนะลูกค้านะ นี่เลยค่ะ รอบคันก็คือสวยเดิมลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ค้าขายไม่ได้เดินบัญชีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้บิลนะคะ ที่ซื้อของ หรือพนักงานบริษัทนะคะ อายุงาน 6 เดือนขึ้นนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ฐานเงินเดือนขอเริ่มต้นที่ 10,000 นะลูกค้า แต่ถ้าใครรายได้ไม่พอหรือไม่ถึงหรือ 9,000 ก็ทักปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเซลเอจะให้คำแนะนำนะลูกค้านะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เอาให้ได้รถใช้แน่นอนจ้า นี่นะคะ ลูกค้าดูนะของเราไม่ได้ซื้อมาขายไปนะคะ แม้กระทั่งล้อนะคะและยางเราก็ดูให้ใหม่ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถคันนี้นะคะ จะมีประวัติหรือไม่มีทักมาคุยกันก่อน ติดขัดตรงไหนดูที่อื่นทำไมไม่ได้รถสักทีนะคะ ก็ให้โอกาสเซลเอได้ดูแลนะลูกค้านะ ทักมาคุยทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ โทรตรงที่เบอร์ที่แจ้งเลยค่ะ 0945989256 ได้เลยนะจ๊ะ